สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี เฮาเบิดสุขุสู่คนเบิดสุหม่องสู่บอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาถ่ายคลิปต่อไปในเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนเนาะอยู่ทั้ง อยู่ใกล้หรือสิอยู่ไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิอยู่พังลาวหรือพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับ เข้าช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาพบมาพ้อกันมานี่ก็กำลังสิย่างเดินตามทางไปนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าสิไปถ่ายทำเบิ่งหลานน้อยก่อนเนาะ ลูกบ่าวบุญสารวัตรเนาะ สาวอินเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ลูกหลานใกล้ๆเคียงกันนี่แหละเนาะไกลไปไกลมาอยู่แต่ว่าบ่มีเวลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาเวลาสิไปถ่ายทำลูกหลานน้อยให้ เอฟ ซี เฮาดับดูเนาะ วันนี้ก็จะได้ไปทักทายสบายดีเพิ่นไปถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาติดตามรับชมกันเลยเด้อทุกผู้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นใหญ่เติบแล้วบ่เนาะ ไปไปติดตามรับชมกันได้เลยพ่อแม่พี่น้องทุกคน อ่า
เออ
มาฮอดมาถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมหลานน้อยก่อนเด้อติดตามรับชมเนาะ
อ่า
เอฟ ซี ทุกท่าน
มาเยี่ยมหลานน้อยเป็นอย่างนางเอ้ยสบายดีมีตู้เด้อลูกเด้
บ่พอบ่พอว่าสิได้เวเนาะวันนี้ก็มาฮอดบุญฮอดยอดแก้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ
นี่ขึ้นมาหา
เด้อบัดนี้สิว่าดินน้ำไม่ตู้จันดากันเด้อจ้าเด้อได้จะโทร
ไกลไปไกลมา
เอ
มาใหม่เด้อ
ออ่าสบายดีเด้อหามน้อยเอ
เออ
สบายดี
้ย
ไอ้คูณมาดินน้ำข่อยนี่
อันนี้ก็แม่ใหญ่เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่ตู้มาเลย
เออ
เอาสบายด
มาสบายดีหมูมาดินน้ำแดงเอ้ย
ี อ่านี่ก็จะมาเยี่ยมหลานน้อยก่อนเนาะแม่ใหญ่จะดาบ้านนาก็บ่พอสิได้มาหาเยี่ยมคอยลูกคอยหลานไปหามาเวอยู่
แม่โมคูณโทรมากินนี่นะ
ไกลไปไกลมา
โดย
นะ
เอ้ยเป็นจังได
ใจลูกใจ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 
เนาะหาม
ใจใจ
เอ้ยขี้ได้กระตูไว้อยู่เด้ลาวก็ได้
เด้อ
เออผู้
โมเชอร์หากระเดิกเมื่อกินนี่
แม่แข้งขาเพิ่นก็ได้เอาตะเฮ้ยเพิ่นก็แล้วดึงเนื้อตึ๊ดเพิ่นก็ <laughs> ว่าหามเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาติดตามรับชมเด้
เนี่ยเนี่ยจูงผ้าขาว
อ
อันน้องเชอร์กินยาแล้วกับโปตู้
หลานน้อยพอสิได้เวเพิ่น
เลยแม่แม่แม่
ว่า
บ่าวบุญสารวัตรเพิ่นเนาะ มีแต่ลาวคนเดียวเด้
กินน่ะอ้าวเสียงโทร
อืม
อันพวกเอฟซีเพิ่นได้อันลูกชายเนาะ
บอกมียังอีกมากเลย
โดย
คนอื่นก็มีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิง
อ่ามึงนี่อ่าเบิ่งหมูจัก
อย่างเด้บาดนี่
โทรทัศน์ถ้าส่งให้เพิ่น
โทรศัพท์เป็นคุยยาแล้ว
เลย
บอกนะเพิ่นกิน
นั่นแหละ
นี่ก็มีโอกาสก็ได้เวหาหลานน้อยจมอยู่ได้
อืม
จมอยู่ว่าไปไกลมาไกลก็จมขี้ฮอดขี้ถึงอยู่ก็บ่พอสิได้เวเนาะ
ถ้าบอกอยู่ผู้นั้นก็ดี
มีเวลมเวลามื้อนี้ก็ข้าวน้ำจ้ำปลาเฮาแล้วเรียบร้อยก็สิได้มาหาเวหลานน้อยก่อนเด้อว่ะ
เลย ไปดินน้ำลานน้อย
มาดิน้ำลานแล้วบัดนี้ว่าใครก็ดี
ว่าเฮายังบ่ว่างเด้เนาะเฮายัง
เชื่อใจเลย
กึบ
เชื่อ
อืม
น้ำข้าวน้ำน้ำอยู่ก็
เชื่อนะ เชื่อเชื่อนะ
อะได้ใดกันแนวว่ะอยากเว้าได้ใดก็เว้าได้ใดก็เคยเวเนาะแต่ก็เว้าคือฮอดหูแม่ตู้เนาะ
เอ้าฮอกอันช่องเบิ่งช่องของตู้ตู้โตนแล้ว
เลย
ตู้เรือนนั่นอันนี้เพิ่นเนี่ยช่องอ่ะเพิ่นขับขับเขามาช่วงเนาะเขาอะไร
อืม
เขามาช่วงแล้วบ้านชึ่นเนาะตึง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 ครับ
ตะกี้นะว่าสิให้ลูกสาวเขานะว่าสิลูกสาวน่ะให้แม่ยงอยู่ดีเพิ่นน่ะเพิ่นบ่เอาเก้าชอบ
เช้านี้สาวนี่บ่
อันมือนั่นน่ะ ในก็เลย
เออนั่นพุ่นบ่เอ
เออพูดแล้วก็เลยเพิ่นบ่เอาน่ะก็เลยว่าแม่ตู้เอ้ยเอาเมียนซะเพิ่นน่ะก็เลยเอามาเมียน
อ เออ เขาบ่มีบนเมียนจึงก็เอาขึ้นไปหาเอาให้เพิ่นน้องตาดำนั่นให้ห้าซอบ
เออ
บ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีบนเมียนแปะไว้นี่แหละ บัดบัดเบิดให้พอแค่ขึ้นชีให้เนาะฉันว่า
เออเพิ่นว่าว่าเบิดน่ะสิไปเอาเองดอกเพิ่นว่าโอ้บาดมันเบิดเฮ้ยว่ากินเบิดแล้วก็เบิดได้มันน้อยซ้ำปีนี้เนาะ
อืม <laughs> เนาะแม่นแล้วนั่นแหละจ้ะนะ
แล้วนั่นเบิดแล้วนี่ก็เบิดแล้วติ
เออเบิดก็เบิดได้เฮ้ยพวมได้แหละอันกับแบ่งกันกินว่ะเนาะ
เออ เออแต่ก็ขึ้นหากับเขาเอาให้เพิ่นเขา
เออเก้าสอบสิบสอบ
ปั้นของเช่าของตูเพิ่นได้ให้เพิ่นห้าได้ว่าสิให้เพิ่นอีกอยู่ได้ว่าพ่อน้องนิ้วว่า
อืม
ทั้งประตูเอาเมื่อกับบ่มีบอลไว้เขายากบอลไว้อยู่ป้าวันนี้ก็ยากกว่าเพิ่นว่า
มีเฮือนแหละนั่นก็ได้ค่ะยากบ่ไหวเพิ่นนั่นแหละ
อืมฉันแล้วเพื่อนเพิ่นก็ได้
เบิดสิเอาน้ำดอกเพิ่นน่ะอ้าวเบิดสิเอาน้ำก็ได้
ฉันแล้วเขาก็บ่ได้นั่นนะหรอกเฮานี่แหละอยากให้
เออเฮาอยากให้เขาบ่ได้ว่าอยากได้นำเฮาดอกเฮาอยากให้เองเฮาเนาะ
อืม บ่ อืมเฮาอยากให้เองเฮานี่แหละ
แม่น
เฮานั่น
เพิ่นขึ้นเหนือพุ่นบ่บัดนี้ขึ้นเบิดซุคนบ่
บ่ได้ไปนะ
บ่ได้ไป
เพิ่
เออเต็ง
บ่
นอันกับลุงบ่ได้ไป
ก็บ่ฮู้ บ่ได้ไปนะว่าชุมนี้
เออ
นะมาที่แขก
เพิ่นกับลุงจันทร์น่ะบ่ได้ไป
เออ เพื่อพอลงปีเพิ่นไปว่า
อืม
อ้าวว่าเพิ่นมาเมื่อคืนนี่มาดึกแล้วว่าเนาะ
ใช่ใช่อ้าว
บ่พาเพิ่น เพิ่นก็เลยไปนอนเฮือนน่ะเอ้าแม่นไผไขกระเจเฮือนบัดเอิ้นได้ดอกแม่นเพิ่น
เพิ่นไปนำพี่อ้ายเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้
ลุก เออเพิ่นไปนำพ่อปิวพ่อน้องปิวเพิ่นน่ะไปนำ
เอ อ อืมท่านได้ไปหาเงินบ่
วานนี้แล้ว ไผบ่พานะ
อืม
บ่เพิ่นได้เฮ็ดนี่เพิ่นก็เลยย่า
อืม
บ่ได้ได้ดอกเฮ้ยเอ้ยยังบ่ได้ได้หยังดอกหักไปอันนั้น
อืม
บ่ได้ไปมันกระเทินแล้วเข้าลึกเลยพุ่นน่ะเบิดลายเด้
เนาะ
เออแม่นแหล้ว
อืมเบิดลายเด้บ่ไปบาดนี้
<laughs> แม่นความ จังได๋สิคืออันลูกเคยเท่าใหญ่ได้เบิดหลายได้ตัวมันอยากยา
เริ่มไปพุ่นมาเริ่มใหม่อีกแล้วค่ะ
อืมได้ได้จากเริ่มใหม่บัดนี้หยังก็ยังบ่ออกใบพิษยังบ่ออกบัดนี้
ติเฮ้ย อืม
แม่ว่าย่าซะบ่ย่าแล้วเราเบิดลายเลยเรา
แม่นความแหน่เฮ้ยเขาก็ค่อยไปว่าค่อยได้เฮ็ดได้จ้ะ
อืมค่อยไป
ก็มาไปน้ำผู้อ้ายผู้ใหญ่ดึงก็สิใครอยู่นี่ไปเฮ็ดผู้เดียวมาเพิ่มประเภมเนาะ
แม่นแหละ
มันก็เบิดหลายแล้วเว้า
อืมไป
หยังก็ยังบ่ได้ได้หยัง
ใครดอกเขา ชาวสามคนน่ะอ้ายเขาคอยผู้นั้นสิคอยดึงไป
อืม เอื้อยว่าไปนำผู้นี้สองมื้อสามมื้อไปนำผู้นั้นเพิ่นน่ะเอื้อยว่าดึงน้องในสู่เอ้ยว่าเฮ็ดได้ใดกูมีเงินสิยื่นขะดองกันว่ะ
ดึงไปนั่นนี่ อืม แม่นแหละ <laughs>
เนาะคำก็สามหมื่นสี่หมื่นบาทหนึ่งกะ
ของเว้าได้ว่าเอาเนาะเฮ้ย
อืม
ว่า
ยังขี้ง้ออยู่กันค่ะเนาะ
ว่าได้ว่าเอาคำคิมโอ้ย
เว้าคำหน้าห้านก็เอาใครดอกเอาคำหลังห้านคำโลคำร้อย
ท่านแล้ว
ยอมได้กัน
ท่านแล้วโยมก็เฮ็ดได้ค่ะ
คำหยังก็เอาเบิดดิ
เออคำหยังก็เอาก้อยคำอยู่ก่อนเนาะ
อืม
คำเว้านี่ก็
นอนอยู่บ่กลางคืนน่ะเพิ่นนอนอยู่บ่
ยอมได้ยอมก็เฮ็ดได้ค่ะยอมก็ยอมเลย
นอนอยู่
เออฮู้อยู่เนาะ
นี่อาแล้วก็เอานมให้กินแล้วก็นอนอีกกลางคืน
เพิ่นโจมออกมามาที่นี่ ผู้นั้นยา
เออ
ก็บ่ได้ให้ดอก
หยอกป้าเพิ่นหักยาย่องนารูปยาดึง
<laughs>
ปลัดหากับป้ากินนี่
ยาน้อง เอากับป้าเออเอาพวกนี้เอา
เอานอนว่ะ
เออ
ลงมาบัดนี้
นอนนับได้ว่าทีมน้องอูบ่ตื่นอีกเด้
เพิ่นย้านเพิ่นอันเคยอุ้มเพิ่นสิเนาะเพิ่นอุ้มเพิ่นเพิ่นก็ลึงมือเฮาได้แบบอันนางน้องยูริเพิ่นว่าหั่นแล้ว
เออ
อันนี้เพิ่นก็เริ่มนอนอูนอนหยังแล้ว
ใหญ่ได้เดี๋ยวนี้เนาะเฮ้ยขวับได้บ่
ยังอยู่หากกำลังสิปีนสิหยังหั้นนะยังปีนบ่ถึงอยู่ยังบ่ได้หากก็แข็งแรงแล้วก็
เด้อ อืมเอาเข้ากันเนาะ อืม มันอ้วนบ่เฮ้ยอ้วนนะติ
อ้วนอยู่
อืมก็อ้วนแน่เนาะ
แต่ปุยอยู่นะคือพ่อนะ
อืม <laughs>
<laughs> อ้าวคือพ่อถ้าถือว่าคือแต่แม่แต่แนวเดียวนี่แล้วเนาะ
คือพอแล้ว
<laughs> มีก็บ่มีตัวนี้นะยังก็บ่เทไปตัวเอ้ย
เออ
ใหญ่มาแฮงคือใหญ่มาสิบ่คือแฮงคือ
คือพอแล้ว
แก้มกับพ่อสั่งกับพ่อเบิดช่วยนี่
คนหน้าใหญ่เนาะเฮ้ย
น่ะใหญ่คือพ่อมัน
ว่าแล้วแม่นั่นแหละเขานั่นหน้าใหญ่อะ
เวลาน้อยก็เริ่มมันนี่ว่ะ
<laughs>
ที่ว่าเว้าผมหันว่าใช้สิไปทางใดน้องเปลวเพิ่นไปขึ้นเฮือนสาวเพิ่นน่ะไปแกงหน่อไม้ชุ่มกันกินอยู่พุ่น อ่ะอย่าชูฉันว่ะ
แม่น้องเชอก็คือว่าอันป้าเตอร์เพิ่นโทรมาว่าแกงหน่อไม้นั่นก็ดีได้ได้หน่อ
ป้าเพิ่นโทรมากินข้าวแกงหน่อไม้ว่านั่นเด้
เออ
ไม้สิแหละ
อันนี้ก็ไปตลาดก็ไล่หยังล่ะมีตู้เพิ่นได้มักหน่อไม้โอ๊ย
เออ
ซี้หน่อปลานะหน่อไม้กะ
เพิ่นว่าได้หน่อไม้เพิ่นว่าได้เพิ่นว่าแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้เด้อเพิ่นมา
อืม
กินแกงหน่อไม้เด้อเพิ่นว่า
อืมอืม
ไอ้เกี้ยงไว้เด้เราก็บ่ลอยอยู่
<laughs>
<laughs> ไอ้ตู้ก็เวเรื่อยวะไปตู้ก็ได้
<laughs>
ก็แต่ได้ก็บ่ได้เวเลย
เอาเว้าอยู่
ไปมีแต่ไปมีแต่พาว
เที่ยวไปเที่ยวมาน่ะ
แต่ว่าเพิ่นหาอยู่เก็บวานนี่เก็บออกมาได้ก็
เออ
บอกไม่เฒ่าเด้ออีแม่ไม่เฒ่าเตี้ยว่าอยากได้นะเอามือโลดหน่วยหนึ่งสองหน่วยก็ให้มาลามือไว้เฮือนดาวแม่หมอดาค่ะก็เอาหน่วยหนึ่ง
มาก่อนเออได้มาบัดหน้าก่อนกันว่าเมื่อก็สิอยู่เมียนเฮือนคือเก่าเนาะ
เอาไปหาเก็บหัววานนี่มันอยากเน่าเลยตุ
ถึงว่าป้าไว้น้ำมันนี่ยันว่าคนหากระปุกเมียนแล้วถึงว่าถึงว่ามันเน่าเลย
เอ อ แม่นแล้วมันคือว่า
แม่หมอดาเอาหน่วยหนึ่งเช้าเพิ่นสิเมื่อปั้นข้าวเพิ่นน่ะ
อืมใส่แกงไก่เนาะ
อืม
ก็บ่ได้ได้หยังพอมื้อดอกก็ก็ยังหาซื้องัวครัวก็บ่มีเงิน
ถึงว่าเว้านำมัน แม่เชอพวกมันตู้เตี้ยแล้วเพิ่นน่ะเพิ่นอยากได้อยู่สิเก็บไว้ให้เพิ่นน่ะแม่นี่ว่าให้เอาเอาเมื่อโดดช่วยมันเน่าเอาเน่าแล้วมันก็บ่เอาเด้อเก่งว่า
<laughs>
เดือนสองบ่
อืม
<laughs> อืม
ว่ารอเรือนชองนี่แล้ว
พังเบิ่งไปติเฮ้ย
คำมาพังเบิ่งเพิ่นหมู่ว่าเฮ็ดเดือนนี้เพิ่นน่ะเฮ็ดบ่ไล่ปีนี้มานั่งท่าเพิ่นว่าไล่อัน
อืม
ไล่เบิ่งว่าอันมันบ่แม่นปีอันนั้นได้แม่เอ้ยปีนี้นั่น
ยามใดเด้สิเว้าไล่
ปีท้อ
แต่มันบ่ได้อยู่อันใด
ปีเถาะปีนี้น่ะ
ปีท้อมันน่ะมันท่าว่าแม่เอ้ยไผเว้าปีมะโรงมาลางมันน่ะ
เออ
ปีเถาะ
ปีท้อว่าว่าให้วิทย์เดือนนี้น่ะมันบ่ได้เพิ่นว่าเองว่าเออแนวใดก็แนวดอก
โทรไปถามอาจารย์เด้
บ่ได้ถามแล้วนะบ่แล้วอันแม่อันอันนางท่าเองนะเพิ่นไล่เบิ่งเจ้เพิ่น
ได้ยินคนเว้าซื่อดิ บ่ได้อันว่าโตถามว่าบ่ได้น่ะโตไปถามอาจารย์เด้
บ่เองบ่ได้ไปถาม
แน่กระชุดนำเฒ่าตันเฒ่ากับ
อืม
เฮ็ดกูปีเนี่ยปีใดก็คือเฮ็
อันนั้นพุ่นแหละ
อืม
อืมปีใดก็ได้แค่นั้นแหละเฮ้ย
ดแซวๆอยู่เนาะ
<laughs> ดิ้งดิ้ง
แม่ตู้เพิ่นอุ้มได้ได้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นไปเอางัวกินน้ำเนาะ
ติ เนี่ย อืม เออ
ออกมาแต่คุยกันลิ้นมานี่ก็มีฉวยโอกาสก็มาเวคือเว้าได้เนาะ
เออมาดินการสบายดีค่ะ
เฮิงๆจังนานเทื่อนึง
สบายดีแม่เตี้ยค่ะตู้เตี้ยเอ
เอ้ย เอิ้น้
ยค่ะ
เออตาตาดำเมียงๆอยู่นี่บ่ลูก
อืม
เอ้ยตู้เตี้ยก็บ่ได้คอยเวฉันแล้วบ่เห็นแม่ใหญ่ก็คือเก่าหั้นแหล้วฮักเพลงคือเก่าหั้นแหละเนาะ
นะนะเออนะนะ นี่ นี่นี่ ว่าเออโอ้ข่าวบ่เห็นแม่ใหญ่นี่กะกูจนตะกี้บ่มีฮอดเกลือคั่นผัก
โอ้บัดนี้บ่แม่นอันเขาดุกว่าเก่าบ่อันพวกกันว่าอันนี้ก็ได้
เลยแต่ว่าตะกี้นั่นกูจะบ่มีฮอดเกลือนี่เว้ยเบิดเกลือร่างทางพักแด่เอามาอีกด้วยบ้านนี่เขาบ่เห็นไม่ตู้บ่มีฮอด
บัดนี้
กินเก่งว่ะ
อันแม่ใหญ่ก็บ่ได้ปลูกว่าไผกะเพิ่นก็พอเพิ่นก็ขอกันกิน ขอกินชื่อกินตลาดนัด
เออ
มันเป็นไปได้เฮ้ย
นั่นน่ะมันมีแต่ผักมันหอมปีเฮ้ยกับผักบัวสี่ห้าชิ้น
เป็นไปทุกที่แล้วเจ้าบาดนี้มันเจ็บแข้งเจ็บขาได้เนาะฮะ
เอ้ยเนาะ
กลัวแม่ก็บ่ได้ใส่อันนั้นได้เฮ้ยพึ่งแล้วได้มันก็ได้เนาะบ่ได้พึ่งเอาห่อนหมวกห่อนเมียใส่ลูกสิเห็นหุ่งได้บ่จักดอก
ถึงว่าเห็น
เนาะเฮ้ยเนาะ
พอตู้เพิ่นนางเผาชะนี่บ้านี่มันเห็นในได้ชูมันดื
เดือมาเมา
มันกว่ามันดื้อน่ะมันยันนะ
ไอ้ทางเป็นแท้เฮ้ยมันจะแข็งแดงแต่น้อยได้นี่
มันใส่กระชามไว้แล้วก็มันมันทำปวด
ลูกล่ะโอ้ยจะแข็งแดงไว้ได้ลูกเอ้ยนี่มาหาเฮ้ยชื่อเพิ่นเป็นช่างเฮ้ยชื่อได้
วินเดอร์
เวนเดอร์
วิน
วินเดอร์
เออวินเดอร์
ลูกอันบ้าบุญสารวันติบ่
บุญสารวัน
แต่บุญผู้ไทยบุญสารวัน
บุญสารวันบุญสารวันตอมตอม
เองแม่นเองสิจักคมอุ้มได้หน่อยสินะเองก็จะจักหน่อยได้อุ้มอยู่
ตึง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 
เว้าไปช่างแต่ใกล้เนาะหำแต่ไกลๆใกล้ยังบ่เวเชิญไกลคือย่องยุรีแห่งเต็กแล้ว ยังบ่ได้ไป
แต่น่ะจริงก็มีแต่แม่นแล้วเที่ยวลงมามันถึงจะได้ชูไปอยู่ว่ามันไปกับพื้นได้ไปไปน้ำรถน้ำล่างเขาเขาให้หัว
อันแล้ว
มีแต่ท่านแล้วลงมาวานนี่ก็ลงมาชื่อปลาเค็งลงมาบอกลงมาทีไรพอในคลิปนอนนอนนอนเซนอคนน่ะอ้าวกูน่ะกูใส่ตาช่วยตัวมันตายกูใส่ตา
เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเพิ่นกินนมเพิ่นบ่น่ะหรือว่ากินนมอันนี้
แม่มันก็กินลูกมันก็กิน
เออกินนมอันนี้เฮาตินมผุ่นนมอันนี้
เออเดิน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 
วันนี้กูช่วยโอกาสเว่ก่อนเบลเอ้ยว่ากูสิเว่เบิ่งน้องก่อนเด้อว่ะ
เดิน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 
ไปตู้สิเว่ใช้เพิ่นเอาเว่น้องอันหลานชายนี่แหล้วน้องอันอันนี้แหละลูกชายอันบ่าวบุญสารวัตรนี่แหละบ่ได้เว่จ้าเทื่อมีแต่กายไปซื่อ
วินเนอร์วินเนอร์วิน
มีแต่ผ้าแต่ผ้ามันนี่ได้กะย่าแล้วเขาแล้วน้ำเนี่ยเนาะครับตู้สิเว่มันนี่ตู้เตี้ยสิเว่น้ำลานมันนี่ว่ะนี่ได้กะย่าเขาจะเว้าได้ได้กะย่ากูอ่ะยังกะย่ากูไปไกลมาเวบ่ได้เวเลยมันบีเมบีเพิ่นก็เว้าอยู่ไปบ่ได้เวนะเฮ้ย
ของเฮ็ดเวียกเนาะเฮ้ย
แอวพุ่นน่ะเว้ากะย่าว่ะกูยังกะย่าเขาอ่ะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
นี่กูสิเวมันนี่ว่ะจะจะไปเวน้องอันชายอันน้อยบ่ตู้เออว่ะตู้สิไปเวพุ่นแหน่มันนี่ว่าไปตู้เผายะเผาเพิ่นเผาสิบเอ็ดโมงเนี่ยยังบ่ไปอยู่
จริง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 
เตียงเพิ่นกาจากหกเฮือนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เลยเลยพ่อนี่นะ
ขออนุญาตบาดคำเนาะว่า เอฟ ซี มาดับดูกามาหาแม่ตุ้ยเพิ่นเนาะ
มาหาเตียงแม่ตุ้ยมาดินน้ำกัน
มาดินน้ำกันใกล้เคียงกันลึงเคยกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ไปหามาเวกันนี่แหละเป็นพี่เป็นน้องกันฮักเพลงกันคือเก่าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมีหยังก็แบ่งกันกิน เฮ็ดได้ใด ก็มานั่งนี่ก็หลายชั่วโมงเติบหลายๆพ่อแม่พี่น้องจนบ่ายโมงเนาะ
<laughs>
นี่จันดาบ้านนาเฮาก็ได้
ตึ๊ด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 
บ่ได้คอยเว้คอย
มีมีตุ้ยอันดินโทรศัพท์บ่เป็น
นั่นเพิ่น <laughs>
ตุ้ยนะ คำเสียงโทรนะอันนี้นี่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 ดูแล
เฮียนแหน่เฮ้ยเว้าเทื่อพอได้เนาะ
อาเพิ่นว่าเบิ่งเขาสิตั้งกล้องให้คือมีเฒ่าเตี้ยก้อนเจ้านี่เนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยได้แล้วว่ะ
ได้ไม่เท่าเตี้ยก็ได้แต่ซ้ำนี่แหละสิตัดคลิปตัดตอนก็บ่ได้ปานใดได้เทิมพามๆเฮ็ดได้ได
จริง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 
ก็นาก็ไกลกันเติบผู้หนึงก็อยู่บ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเถียงนาเพิ่นกับเพื่อนเพิ่นก็อยู่ด้วยกันเนาะ
เออ
บ่ได้อัน
ยังบ่ได้ไปอยู่เฮือนเพิ่นยังบ่ได้ท่านจะพาวินเนอร์ไปอยู่
เฮือนเพิ่นยัง ทันได้ขึ้น เฮือนเพิ่นเองก็ได้เพิ่นยังนั่งยังนอนอยู่พี่อยู่
วินเนอร์วินเนอร์ อืม
เฮือนเพิ่นยังบ่แล้วใส่ตากะโลอยู่เนาะ
วินเนอร์นุ้ยนุ้ย วินเนอร์วินเนอร์
น้องอินก็ได้
วินเนอร์วินเนอร์
ปกแน่หัวนะใส่หมวกให้แน่ลมซัก
มันเช้ามาพ่อเพิ่นก็ อุ้มไปใช้แดด
ให้ลึงติเอาอันน้ำหมอกเด้อตรงใส่เพชรตังแล้วก็มาบีบใส่แข้งน้อยเพิ่นดีตักตอกกูเก้าแล้วเจ้า
อุ้มไปแค่แดด โอ้ยโอ้อะไรยังหันได้ค่ะ
ยังหันกูเก้าแล้วอันนั้นนะครับ
เออตึงตึงได้นี่
อันนี้แต่อันนั้นได้หมู่เว้าอยู่ว่าตัวโต้งเอาเด้อไปขั้นแข้งลานโตโอ้ยดุซ้ำเนาะไม่ตู้ก็ได้
เออแม่นั่นแหละ
แล้วไปฮอดลานจักเทื่อ
เฮ้ใช้นุ่มเพิ่นเลย
เอ้ยอยากกินนมแล้วบาดนี้อยากกิน
เล่นข้างหลังเจ้า
อืมแม่แล้ว
นมแล้วอยากกินนมแล้วให้กินให้กิน
อืม
เออ แค่คุณน้อยคู่มือนี่ใหญ่ไวอยู่ดอก
เอ้ยเอ้ย คืนนี้ก็น้องตาดำเพิ่นนั่นคืนนี้ก็จนดึก
ซื้อนั่นนี่ให้กิน
คืนนี้จะได้เมื่อ
<laughs> เพิ่นอุ้มบ่เฮ้ย
โอ้ยบ่ได้อุ้มมันกับบ่เมื่อเต็งย่ำเหยียบนั่นเพื่อเมื่อกั้นใจสิเป็นอย่างอื่น
แม่มันหายเลย
เต็งย่ำมันเหยียบ
<laughs> กินนมนี่เด้แต่แต่อยากกินนมเฮ้ยเนาะนะคะมีแต่กินนมนะเด็กน้อยเนาะบ่กินนมแล้วก็นอนบ่เท่านั้นแล้ว
อืม ได้ นั่นแหละ
<laughs>
นี่มันก็นอนเนาะ
บ่ายโมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมานั่งอยู่นี่ก็ได้เอามาลิ้นนำกัน
<laughs> มาดินน้ำดาน
หึงจังนานมาลิ้นน้ำหลานน้อย
มาดินน้ำวินเดอร์เพิ่น
บ่ได้เวเพิ่นบ่ได้
เนาะตู้บ่ได้แว่แต่หึงไงเพิ่นมุก
เออบ่ได้คอยเวโอ้ยตะกี้บ่ได้ข้าวแล้วน้ำมาบุกแต่ข้าวแต่น้ำก็บ่พอได้หลายดอกข้าวก็ได้
เพิ่นมุกแต่เข่าเพิ่น เฮ้ยตัวได้เท่าไหร่
เก้าสิบปลาย เก้าสิบหก
เอ๊นาตัวเขาร้อยที่ค่ะ
บ่เด้ฮอดร้อยยังมันลุบหน้าให้ใหญ่กันว่ามันลุบหน้าให้ใหญ่กัน
เอกรูปหน้าใหญ่เลยปีนี้นะเฮ้ย
เออ บ่ได้ไล่ขะล่อนกันเล่นหน้าให้ใหญ่สามให้กันลุบทั้งหลายเพิ่น
เองรูปหน้าใหญ่ปีนี้นะ
ให้ใหญ่แฮงได้แบบบ่ได้ก็ให้ลูก
แต่เก่าเอ้าไม่ปีชี
ให้ลูกชายสามสิบแบ่งเรียบร้อยแล้วก็ให้ลูกกี้ว่าสิให้ซาวรถปั่นเพอเบอร์ให้รถ
เออ เออ
เพิ่นว่าว่าบ่แล้วเพิ่นว่าได้ให้ซาวเพิ่นอ้าวว่าเฮ็ดได้มันบ่หลายหำเอ้ยว่าแบ่งกันกินนี่แหละลูกเอ้ยให้สามสี่สิบก็ยังคายอยู่เฮ็ดบุญให้แม่เฒ่าเพิ่น
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเองเพิ่นว่าบ่พนาลูกกะ
เพิ่นว่าเองเพิ่นทางแม่ว่าเว้าโอ้ยว่าเลาะแต่คันให้ไตแต่คันนาก็อยากหลายๆแท้เด้เนาะว่ะ
อืม อืมลูกกะสิได้เนาะ
แต่ก็ เออได้โดด
เฒ่าได้ไผสิเลี้ยงทางนี้กะใช่แม่
อืมเฮ็ดได้ได้เฒ่าเลยว่ะ เฮ็ดอะเฮ็ดบ่นาปีหน้าคันเฮ็ดน่ะแม่จะเอาข้าวปูให้จังว่าเนาะเดี๋ยวเฮาบ่เอามือข้าวปูให้เอาแม่นให้อยู่ดอกเพิ่นว่าแม่นเล่าพี่แล้วบัดเฮ็ดสิมาเอาก็ย่าเพิ่น
อา อา อืม อืม
เพิ่นว่าเฮ็ดบุญนำแม่เฒ่าเด้เพิ่นแม่พ่อว่าเฮ็ดบุญนำแม่เฒ่าก็บ่เบิดดอกสิบโชกข้าวเปลือกนั่นล่ะว่าพ่อน่ะเองก็ว่าสิให้โตวังนี่แหละวังเช้านี่แหละ
กลายว่า เนาะ เออ เฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะ
พ่อว่า อะได้ใดก็ย่าพ่อมึงเอ้ยว่าให้ข้าวเจ้าข้าวเจ้าเราได้แปดชอบเลยให้เขากินน่ะยี่สิบเจ็ดเอ้ยก็สามสิบทั้งข้าวเจ้าข้าวเจ้าสามเป๋า
เออๆ เนาะ แม่นความซั้นแหล้ว เฮ็ดได้ซะ
สามเป่าก็แม่นสิว่าเป่าอันนั้นได้เป่ายืนชมพี่ได้เองยืนเออ
อืมเป่าอันใหญ่ ชุมบ้านใหม่บ่โตน่ะ
อืมอืมนั่นแหละ
เออย่าว่าเป่าใหญ่นั่นก็ว่า
เออเองซื้อเอาเองเองอีแล้วซื้อเป็นมัดได้ก็มาให้เขาปั้นใส่ให้
เออ อืม
แล้วเพิ่นเอาให้เพิ่นก็แบ่งเอาชุแล้วอ่ะแบ่งแนงน้อยให้สามสิบช้าได้ได
เต็งก็เอาไปให้น้องตาลำเพิ่นหากเอาไปหา เอาขึ้นไว้ให้เขากินว่าหยังเขาอยากไปไสก็อย่าเขาว่ะ
อืม อยากขายอยากหยังอยากใดก็ย่า
แล้วยังว่า เออ แล้วพอหมอนี่ว่าได้สิเอาขึ้น โอ๊ยบ่มีบ่อนเมี้ยนเพิ่นว่าแม่น้องเชอบ่มีก็บ่ได้ มันเบิดกันบ่แค่สิหายชูเอ้ยว่ะ
อืมแล้วโดดเองว่าเอ้า
อย่าเขาแล้วสิไปไว้ให้เขา เขาสิเฮ็ดหยังก็อย่าเขา
เองก็สิแบ่งเอื้อยเด้เนาะ
อืม
เองก็เลยว่าว่าสิแบ่งเอื้อยอีกเด้เอ้าให้เอื้อยอีกบ่เอ้าก็ให้ให้แล้วเองว่า
<laughs>
อันที่ที่ย่านยามจ้างก็เขาเอาให้เงินเขาก็บ่ได้มีคนมาก็ซื้อกินซื่อๆกันว่ะ
เออ ก็ว่า เออ
บัดนี้ฮอดยามเกี่ยวเขาก็มาจ้างให้เองว่า
เขาให้อยู่ดอก อืม
ก็ให้คือกันแล้วเอื้อยก็ทางใดก็ดีเองว่า
ก็ว่า
แล้วเองก็เลยว่าเอาข้าวกินให้หกหมอเอื้อยนั่นเอาข้าวเจ้าให้สองก็เป็นเจ็ดเป็นแปดว่าเออให้ฮอดเจ็ดฮอดแปดไปชังเองว่าให้ให้สิบช้าให้เอ้ยว่า
เออๆ <chuckles> เออ อืม ๆ
ก็เลยว่าให้สิบให้สิบแล้วบัดนี้โดดอ่ะสิแก้เมื่อเพิ่นน่ะโดดถามเพิ่นมื้อนั้นออกข้างนอกเฮาอยู่เฮามานอกพี่ได้แม่ตู้
<chuckles> เต็งบ่มีข้าวจ้าว
เจ้าสิเฮ็ดหยังกับเฮาเอ้าแม่ว่าสิตู้ว่าสิเก้เข้าไปให้ตู้กับน้องโทรว่าตู้ไปข้างนอกก็อย่าบ่แลงเป็นมื้ออื่นบ่ได้ซะว่ะแล้วเพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นอันอัดเสียงมาหาแม่ตู้เอ้ยบ่เอามาให้ก็อย่าดอกเพิ่นน่ะบัดบ่มีสิสิจังสิไปเอา
อืม ฉันได้แม่หมูชื่อเขามันยากบ่อนไว้เด้เฮ้ย
เออ
เขาเรือนเขาน่ะ
เอาบ่มีบ่อนไว้
อืม
แล้วก็เลยย่า
ไว้ก็มันมันรกมันหยังว่าเนาะเขาก็อยากให้มันแปลนเรือนเขา
นี่ก็เลยเมื่อเมียน ไปเห็นเป็นเฮือนเขาเขาโอ้ยเขาบ่ค่อยกินข้าวคือเฮาดอกเฮ้ย
อย่าแน่ว่าเขาอืม อืม โดย แม่แต่ก็เบิดยามก็แม่นเขากินนำเราอยู่แล้วว่ะเขาก็เฮ็ดจั่งใดจ้ะ
ก็กินน้ำเฮาคือเก่าเฮ็ดไปชังบ่
เขามันอยากแปลนเรือนเขาเขาก็ดี
ถือให้เบิ่ง เอาให้อันนึกให้น่ะกว่านะไม่ตู้ก็ได้นึกขึ้นให้ยอขึ้นเออโอ้ยเราก็ตอกก็ตอกอยู่กะบะกะเบาะเนาะได้แต่เว้าเนาะหำโอ้
<chuckles> <chuckles>
ยเออแล้วก็ดูดจอดๆเนาะแล้วก็ต่อยต่อยอยู่ดอกบดมีไปทางไร
<chuckles> ถ้าตะลำเพิ่น เพิ่นเพื่อเพิ่นสิเมือเต็งกั้นใจยามเหยียบมันแดด
<laughs>
<chuckles>
แข็งแรงไว้ดอกน้องหำน้อยเอ้ยแข็งแรงไว้เด้อดาวนะเอา
แข็งแรงอยู่ดึกปึกๆทางในแม่ตู้อันเฒ่าเตี้ยว่าว่าหำนาน
แข็งแรงไว้ใหญ่ไว้เด้อหำเด้อเป็นบ่าวไว้เด้อ
หำก็นานย่ำลาวว่าหำยานขี้ได้ไวได้นี่ลาวว่า <chuckles>
<laughs> ขุดกระปูถ้ามีตู้เตี้ยเด้อมีตู้เตี้ยมา
โดยค่ะ
<laughs>
<chuckles> โดยค่ะ
เอาเฮ็ดเป็นได้เราอะไรพี่ชาย
<chuckles>
คือเราอยากได้เนาะ
อืม
ผู้ชายได้ผู้ใดได้ก็แต่ผู้หญิงผู้หญิงเฮ็ดผู้ชายบ่มีผู้ชาย เนาะมีผู้ชายได้อเฮ้ยบ่กว่าผู้ชายผู้หญิงหลายกว่าผู้ชายได้อันอัน
อืม
อันว่านั่นเพิ่นจดนะ
เออ
ผู้ชายบ่ได้มีได
อืม
ให้มีผู้ชายแน่แล้วพุ่นน่ะพ่อตู้เพิ่น อันหลานกูนี่มีแต่ผู้หญิง หลานหมู่เป็นผู้ชายกูมีแต่ผู้หญิงเบิดพุ่นน่ะเออผู้หญิงเบิดอ้อยต้อย
อืมผู้หญิงนี่เขาพวกนั้นเนาะเฮ้ย อืมผู้หญิงนะ
โอ้ยเป็นผู้ชายก็บ่เป็นเองแค่ว่าว่าเฮ้ยเอ้ยท้องไอ้บุญนั่นใหญ่แท้จงสิเป็นผู้ชายบ่ยเจ้าสิตั้งหยังกับข่อยแม่นความลาวเฮ้ยเป็นผู้หญิง
อืมบ่ได้อันบ่เฮ้ยอันย่าเฒ่าอันนั้นนั่นบ่ได้อันลาวนั่นค่ะแม่อันนั้นน่ะบ่ได้ เออ
เออมันก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้อง
เออ เออ เออ
เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนเด้อ ผู้มาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าบัดนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อยู่ทางใดก็แล้วแต่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้มาเบิ่งมาชม
สบายดีเด้อแม่ตู้เอ้ย
ขออยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเด้
สบายดีแม่ตู้
อตลอดปีตลอดไปพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนนั่นแหละเอากล่าวคำว่าสบายดี